เวลาสตาร์ทรถอะไรจะขับขี่ต้องมีสติดีๆนะเพราะว่าคลัตช์ตัวเนี้ยมันจะแยกระบบ
ครับ
คือถ้าเกิดว่าเราไปกำคลัตช์ตอนสตาร์ทเนี่ย แล้วกดเกียร์กำคลัตช์ตอนกดเกียร์มันจะเป็นโหมด manual ก็คือใช้คลัตช์ปกติเลย มา วันนี้ก็
โอเค
มาอยู่กับอะไรวะพี่
อันนี้จะเป็น Honda CBR 650หรือเปล่าพี่
CBR 650R นะ
อื
ใช่เปล่าวะแต่ว่า
ม
มันมีเพิ่มขึ้นมาคือ
อันนี้คืออะไรพี่เจมส์
E cut E cut ก็น่าจะย่อมาจาก Electronic Cut เปล่าไม่รู้
อืมอันนี้มันช่วยอะไรบ้างอ่ะพี่เจมส์ตัวเนี้ย
พี่ก็ไม่ได้หาข้อมูลอะไรมากนะ แต่ที่พี่เข้าใจอ่ะคือตอนนี้ feel มันเหมือนเราขี่เวฟ
อืม
แต่ไม่ได้เวฟลูกโตนะ
ครับ
มันเป็นอย่างนี้คือเราเปิดสวิตช์สตาร์ทปุ๊บ
ครับผม อืม
เราไม่ต้องกำคลัตช์
ครับ
เรากดเกียร์ได้เลย
ครับ
กดเกียร์ แล้วเราบิดออกตัวได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้คลัตช์เลย
อื
มือนี่ไม่ต้องไปอยู่กับคลัตช์เลย
ม ครับ
แต่ มันสามารถใช้คลัตช์แบบปกติด้วยก็ได้
อืม
ถ้าอยากได้แบบ คนที่แบบชอบ feeling แบบมีคลัตช์นะ
ครับ
กับคนที่แบบ เมื่อยๆอย่างเงี้ยรถติดๆอย่างเงี้ยไม่อยากใช้คลัตช์อย่างเงี้ยก็ได้
อืม
ขี่มันเวฟเล็ย
แล้วก มันน่าจะเหมาะสำหรับมือใหม่ไหมพี่คันเนี้ย มือใหม่ขี่ได้ไหม
มือใหม่ไหมเหรอ
แบบขี่รถคลัตช์ไม่แข็งอะไรประมาณนี้พี่
มือใหม่บางคนก็ ขี่รถคลัตช์เป็นอยู่แล้วบางคนก็ขี่รถคลัตช์ไม่ค่อยเป็นใช่ไหมทีนี้มันก็เหมาะแหละเพราะว่ารถกำลังเครื่องมันเยอะ
ครับ
บางทีเวลาเราไม่รู้จังหวะปล่อยคลัตช์อย่างเงี้ยรถมันกระโจนแรง
ใช่พี่
อันนี้ก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง
ครับ
กันล้มแปะ
อืม
แต่ก็ต้อง เวลาสตาร์ทรถอะไรจะขับขี่ต้องมีสติดีๆนะเพราะว่าคลัตช์ตัวเนี้ย
ครับ
มันจะแยกระบบ คือถ้าเกิดว่าเราไปกำคลัตช์ตอนสตาร์ทเนี่ย แล้วกดเกียร์ กำคลัตช์ตอนกดเกียร์มันจะเป็นโหมด manual ก็คือใช้คลัตช์ปกติเลย
อืม ครับ
เราก็ต้องปล่อยคลัตช์ปกติทิ้งคลัตช์ปกติ
แล้วก็ตอนนี้ก็คันนี้ก็เอามาจูนเหรอพี่หรือว่า
คันนี้ลูกค้าเอามาจูนครับ ก็ วัดแรงม้าเดิมได้อยู่ 81 ตัว
อ่า
torque 60
ครับ โอเค
81 นี่ รอบเครื่องอยู่ที่
ครับ
9,600 torque ก็อยู่ที่ 8,000 นะ
อันนี้นี่แรงกว่าตัวเก่าไหมพี่ 650R ธรรมดา
พี่ว่าเหมือนกัน
เหรออืม
ล็อกเหมือนกันเลย
<laughs>
ล็อกตัดตึ๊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 ด
ครับ
รัวๆเลย เดี๋ยวดูว่าปลดล็อกแล้วจะเป็นไง
อ่าแล้วก็เดี๋ยวให้พี่เจมส์พามาดูตอนเข้าเกียร์เนาะ
เดี๋ยวสาธิตให้ดู
อ่า ว่าการใช้ e-clutch อะไรเงี้ยเป็นยังไง
ได้
โอ้โห เข้าเกียร์นี่นึกว่ามีพี่ชิปเลยนะพี่
ใช่
<laughs>
เดี๋ยวลองมาดูแบบ
ตึ๊บ
ปกติใช้คลัตช์มั่ง
แบบ manual กำคลัตช์ใช่ไหมพี่
ถ้าเป็นตอนแบบว่า
ครับ
ใช้คลัตช์ ระบบ e คลัตช์ทำงานนะ
อืม
คลัตช์มันอ่ะจะหย่อน
อ๋อ
เห็นไหม แต่ถ้าระบบ e คลัตช์ไม่ได้ทำงานอ่ะคลัตช์มันก็จะตึงปกติเลย
ครับ อืม
ทีนี้มาดูแบบปกติมั่ง
ครับ
The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all.
I am conflicted, watching where I stepped, hanging in the balance, not the life I want to live. I want to take it all, standing tall. Fear outweighed the person you are. Oh, wake up, to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all.